เหม่ง
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดู
ร้อย
น้องไอดินเล่นกับพี่สาวนะครับ อยู่ที่นา
แล้วก็ใช้ไปเท่าไหร่แล้ว
ครับมาดูครับน้องไอดินครับนานานะครับ
แล้วก็อะไรอีก
น้องไอด
ก๋วยเตี๋ยว
ิน ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย น้องไอดินครับ
พี่เตี๋ยวหนูเลี้ยงพี่เค้กด้วย
ไอดินยิ้มหน่อย
แม่ต้องคืนเงินหนูเท่าไหร่นะ
ไอดิน ยิ้มให้หน่อยครับยิ้มให้กล้องหน่อยลูก
ฮะ
ยิ้มยิ้มหน่อยเร็วๆเอาทุกครับก่อนทุกครับเดี๋ยวจะพาสวดมนต์ทุกครับ
205 บาท 5 บาทก็ตัดไป
ทุกครับเร็วทุกครับสูงสูง
แล้วแต่ละวันแม่ซื้อหมดวันละ 105 130 140ซื้อขนมให้อีกไม่นั่นเลยเหรอ
สวัสดีครับไอดินสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับไอดินสวัสดีหน่อย ไอดินสวัสดีไหมครับ
อันนั้นเงินแม่
ดินครับสวัสดีหน่อยครับ
ไม่ใช่เงินหนู
มาดูครับ น้องไอดินกำลังจะลงจากเตียงนะครับเอาลงได้ไหมนี่เอาตูดลงก่อนลูกเอาตูดลงก่อนเอาตูดลงก่อนเอาตูดลงก่อนลูกอ่ะเอาตูดลงก่อน เอาลงลูกเอาตูดลงเอาตูดลงเอาขาลงก่อนลูกขาลงก่อน เอาขาลงให้ได้ลูก เอาขาลงขาลงเอาขาลงเอาถึงไหม อ้าว อ้าวลงไม่ได้เลยเอาไหมครับน้องไอดินจะลงจากเตียงนะครับ เอาขาลงก่อนลูกอ้าวลงได้ไหมลูกอึ๊บ
ลงขาลงเลยดีเนาะขาลงเลยไม่ถึงมันก็กระโดดลงได้
ขาลงลูก อึ๊บ อึ๊บ เอาลูกเอาขาลง
หนึ่งสองสาม
อึ๊บอึ๊บเอาลงได้เลยโอ้ยไม่กล้าลง
เดี๋ยวไปกู
จะลงได้ไหมเนี่ยจะลงได้ไหมเนี่ย อ้าวลงไม่ได้แล้วพี่อิงเอาน้องลงหน่อยลูก